หลายๆท่านเองก็พยายามที่จะทำบุญ พยายามที่จะให้ทานแล้วก็อุทิศบุญกุศลนี้ไปให้กับญาติผู้ที่ตายไปแล้ว ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว แต่ในใจก็อาจจะคิดว่าการที่เราสงเคราะห์ผู้ล่วงลับไปแล้วแบบนี้ เขาจะได้ผลบุญที่เราได้อุทิศส่งไปให้หรือไม่ ซึ่งในสมัยพุทธกาลก็มีผู้ที่สงสัยเหมือนกับพวกเราในยุคสมัยนี้ พราหมณ์เนี่ยเขาก็ทำบุญให้ทานเหมือนกันเขาก็เกิดความสงสัยก็เลยถามพระพุทธเจ้าว่าการที่เขาทำบุญให้ทานเนี่ยแล้วก็อุทิศบุญเนี่ยไปให้กับญาติสาโลหิตของเขาที่ล่วงลับไปแล้วญาติสาโลหิตของเขาเนี่ยจะได้รับผลบุญหรือไม่พระพุทธองค์ก็ตรัสตอบแก่พวกพราหมณ์ว่าย่อมสำเร็จในฐานะก็คือเป็นไปได้และก็ย่อมไม่สำเร็จในอฐานะก็คือไม่สำเร็จประโยชน์เกิดขึ้นไม่ได้คือการที่เราทำบุญส่งไปให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วหรือผู้ที่ตายไปแล้วซึ่งเป็นญาติสาโลหิตของเราเนี่ยก็จะมีที่สามารถรับผลแห่งทานนั้นได้คือรับผลบุญได้และก็เป็นอาฐานะคือไม่สามารถที่จะรับผลบุญได้มาดูว่าญาติพี่น้องของเราไปเกิดเป็นอะไรทำไมจึงไม่สามารถที่จะรับผลบุญที่เราส่งไปให้ได้เพราะอะไรพระพุทธองค์ท่านตรัสกับพราหมณ์ว่าถ้าญาติพี่น้องของเราหรือบุคคลอันเป็นที่รักของเราเนี่ยตอนที่เขามีชีวิตอยู่แล้วเขาเป็นคนที่ไม่อยู่ในศีลอย่างเช่นชอบฆ่าสัตว์ชอบลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามหรือชอบพูดโกหกพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อหรือเป็นคนที่มีจิตใจโลภพยาบาทปองร้ายผู้อื่นเป็นคนที่มีความเห็นผิดญาติของเราที่มีลักษณะแบบเนี้ยตายไปถ้าเขาไปเกิดเป็นสัตว์นรกเขาจะเลี้ยงอัตภาพอยู่ในสัตว์นรกด้วยอาหารของสัตว์นรกนั้นบุญกุศลที่เราทำส่งไปให้เนี่ยจะเป็นอัฐานะคือไม่สำเร็จประโยชน์ไม่ถึงญาติพี่น้องของเราที่อยู่ในอัตภาพของสัตว์นรกหรือถ้าญาติพี่น้องของเราตายไปแล้วไม่ไปถึงสัตว์นรกอาจจะกลับมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานสัตว์เดรัจฉานพระพุทธองค์ก็บอกว่าเขาก็เลี้ยงอัตภาพอยู่ในกำเนิดเดรัจฉานนั้นด้วยอาหารของสัตว์เดรัจฉานเหมือนกันอย่างที่เราเห็นสัตว์เดรัจฉานก็มีหลายจำพวกพวกที่เกิดแก่ตายในที่มืดพวกที่เกิดแก่ตายในน้ำหรือพวกที่เกิดแก่ตายในของโสโครกสกปรกหรือพวกที่มีอุจจาระเป็นอาหารพวกที่มีหญ้าเป็นอาหารอย่างนี้เป็นต้นสัตว์เดรัจฉานเขาก็มีอาหารของเขาบุญกุศลที่เราทำส่งไปให้หรือทำทานส่งไปให้เนี่ยเป็นอาฐานะไม่สำเร็จประโยชน์ไม่ถึงแก่ญาติพี่น้องที่ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานอันนี้คือไม่อยู่ในศีลในธรรม